สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่านพบกับผมแอดมิน Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะฮะ ตอนนี้อยู่ในช่วงรีวิวตัวละครที่ได้รับการปรับสมดุลนะฮะ ใน patch ปัจจุบันเนี่ยตัวละคร EP ที่ 1 บางตัวมีการปรับสมดุลเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งจะปรับอยู่ 2 อย่างก็คือ status กับ skill นั่นเอง หรือบางตัวก็จะเป็นทำให้ตายนะฮะ ทีนี้เรามาดูตัวละครตัวแรกที่ผมจะนำเสนอแล้วกัน ก็คือตัวสเตล่ามารีใน EP ที่ 1 นะฮะ ตัวละครตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทุกคนต้องรู้จักกันอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดได้เล่นช่วงแรกของเกมนะ เพราะว่าตู้กาชาตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวสเตล่ามารีนะฮะ ตัวละครตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่สามารถหลุด rate ได้ทุกตู้นะฮะ เพราะเป็นตัวละครตามเนื้อเรื่องนะฮะ ทีนี้ถ้าจะให้เล่าโปรไฟล์เนี่ย ผมเล่าว่าเป็นนางเอกของเกมในช่วง EP ที่ 1 ในช่วง EP ที่ 2 เนี่ยก็ถือว่ายังเป็นนางเอกอยู่มั้ง ยังถือว่าเป็นนางเอกอยู่นะฮะ เป็นผู้ถือครองโซดิอาร์ตแอเรียสนะฮะ แล้วก็เป็นหัวหน้ากลุ่มอัศวินแกะขาวคนปัจจุบันนะฮะ ในช่วง EP ที่ 1 เนี่ย ตัวนางจะเป็นคนที่ขี้อายมากๆนะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่เริ่มแรกผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่คุ้นหน้าฮะ เป็นตัวละครที่ใส่หมวกเหล็กนั่นแหละ ในช่วงแรกของเกมนะครับ แต่พอได้เจอกับยูริเนี่ยก็มีการพัฒนาการที่ดีขึ้นนะ ก็คือเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว เพราะว่ายูริเนี่ยเป็นคนที่ละลายพฤติกรรมของนางนั่นเองนะฮะ ประมาณนั้น IDOLA เนี่ยก็อย่างที่บอกครับ ก็คือเป็นแอเรียสหนึ่งในโซดิอาร์12 ตน เป็น IDOLA ขั้นสูงนะ ก็โซดิอาร์ส่วนใหญ่เนี่ยจะรูปร่างคล้ายกึ่งคนกึ่งอะไรสักอย่างนะฮะ ซึ่งแอเรียสเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นง่ายที่สุดในบรรดาโซดิอาร์นะ เพราะว่า skill ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะฮะ ก็จะมีแค่กดใช้ไปเลยตามเงื่อนไขนะฮะ ประมาณนั้น ทีนี้เรามาดูร่างต้นกันนะฮะ ร่างต้นของตัวสเตล่าเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปเป็นตัวละคร 5 ดาว ที่เป็นตัวละครธรรมดา หลุด rate ได้จากทุกตู้ จากทุกกาชานะฮะ เริ่มต้นมาเป็นฝ่ายขาวก็คืออยู่ในทีมรอ ทีมขาวทีมอย่างเดียวนะ เป็นตัวละครธาตุน้ำ แล้วก็เป็น type พลังป้องกัน ก็จะมีค่า status พลังป้องกันสูงกว่าอย่างที่เห็นนะฮะ แล้วก็มีอาชีพเป็น Paladin อาชีพ Paladin เนี่ยในปัจจุบันก็จะเป็นอาชีพเฉพาะตัวของสเตล่านะฮะ ทั้ง 8 ตัวนะฮะ ฟังไม่ผิดหรอกฮะ มี 8 ตัวนะครับ อันนี้เป็นสเตล่าที่ Destiny Bonus เต็มแล้วนะ แต่ว่าผมไม่ได้อัพ Off Ground ถ้าอัพ Off Ground ก็จะสูงกว่านี้อีกนะ แล้วก็ผมจะอธิบายเรื่อง skill ที่ปรับแล้วกัน skill ที่เขาปรับเนี่ยก็จะมีเรื่องชิปต้าดีบันนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็น skill buff ให้1เป้าหมาย ได้แค่พลังโจมตีป้องกัน 25% แล้วก็จบไปนะฮะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยคือเขาได้เพิ่มโล่การรับ buff เสริมให้1โล่นะฮะ ให้1เป้าหมาย แล้วก็ฮิวเด้งให้อีก 10% ซึ่งถ้าเราไม่คิดเรื่องโล่นะ เราได้ฮิวเด้ง 10% ก็ถือว่าคุ้มนะใน skill นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้จะเล่นให้ดูนะฮะ เพราะว่าวันนี้เราจะมารีวิว ตัวละครที่ได้รับการปรับสมดุลสเตล่าก่อนนะ จริงๆมันมีทั้งหมด อีก5ตัวละครนะ แต่ด้วยความที่ เราต้องดูวันเวลาที่ว่างด้วยนะฮะ วันนี้เราจะมาลุยนางเอกก่อนแล้วกัน วันนี้จะลุยนางเอก เพราะว่า ตัวละครสเตล่าเนี่ยจะอยู่ใน patch 2.8.0 นะ ที่ได้รับการปรับสมดุลจะมีทั้งหมด3ตัว ก็จะเป็นตัวเอก3ตัวเลย ก็คือตัวสเตล่า แจสมา แล้วก็โรซาลินนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอดูได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาดูว่า skill แตกต่างจากเดิมแค่ไหนนะ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะว่า status อุ๊ย ลืมกด auto play ออก ไม่เป็นไร status เนี่ยดีกว่าเดิมเยอะ เพราะว่าเมื่อก่อนตัวละคร EP ที่1เนี่ย status จะไม่เกิน600นะฮะ เต็มที่ก็คือ500นะฮะ500เกือบ600อ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ ที่ตัวสเตล่าใช้ก็อย่างที่บอกไปอ่ะว่ามันเป็น skill buff ให้1เป้าหมาย เป็น skill ปีกขาวนะ ก็ เราสามารถ buff ให้สเตล่าก็ได้ แล้วก็ buff ให้ตัวเพื่อนในปาร์ตี้ก็ได้นะฮะ ซึ่งคนนั้นเนี่ยจะได้ ฮิวเด้ง 10% ใช่ไหมมันก็มีพลังโจมตี 25% พลังป้องกัน 25% 2 turn นะ แล้วก็จะไปโล่การรับ buff เสริม2 turn ด้วย 1 โล่นะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้ อันนี้ที่มันเป็น2 turn เนี่ย เพราะว่าผมใช้เสน่หาของเทพธิดาเพิ่มระยะเวลาให้นะ ปกติแล้วถ้าใช้แบบตัวเปล่าเนี่ย มันจะเหลือแค่1 turn นะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็นElemental Convert ของเกลดาคริสต์มาสนะฮะ ที่มันเผลอกด auto play ไป แต่ไม่เป็นไร วันนี้เราจะมารีวิวตัวสเตล่านะฮะ ก่อนอื่นเนี่ย เราจะมาดูการโจมตีธรรมดาก่อนแล้วกัน การโจมตีธรรมดาก็จะเป็น ดีแลนก็จะเป็นการฟาด 2-3 ทีมั้ง 4 ที ก็จะประมาณนี้นะ skill ที่2 Twinkle Blaster ก็จะเป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวนะ ถ้าตัวสเตล่า ธาตุน้ำเนี่ยมีแต้มธาตุน้ำมากกว่า 5 แต้มนะ ก็จะโจมตี2ครั้ง เรามาดูว่าจะแรงเท่าไหร่นะฮะ หมื่นแล้วก็ 3,000 ใช่ไหม น่าจะหมื่นแล้วก็ 3,000 ดอกแรกถือว่าแรงนะ แต่ดอกที่2ผมว่าเขายังไม่ได้ปรับเรื่อง damage หรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้นะ เขาอาจจะยังไม่ได้ปรับ damage เมื่อก่อนนะฮะ ถ้าไม่ตายเดี๋ยวผมใช้เว็บหน้าแล้วกัน วันนี้ฟาดไปก่อน โอเค ไม่ตายด้วยนะ สเตล่าในร่างเนี้ย ผมมองว่าดีขึ้นเยอะ คือถึกมากๆ ถึกมากๆ แล้วก็เป็นตัว sup เพื่อนได้ดี เพราะว่าถ้าไม่ตายของนางเนี่ย จะมีชื่อว่า Ares Starlight นะ ก็จะเป็นการโจมตีทุกตัวนะ เป็นถ้าไม่ตายโจมตีทุกตัว ความแรง 420 เมื่อโจมตีไปแล้วเนี่ย จะทำการฮิวให้ทั้งปาร์ตี้ 150 ด้วยความแรง 150 นะ ก็
エレメンタルブラスト、いきます。
คือตัวสเตล่ามารีในช่วงแรกของเกมอ่ะ มันจะเป็นตัวละครที่เกิดมาเพื่อฮิวแหละ เพราะว่า ในช่วงแรกของเกมอ่ะ เอาไว้ผมค่อยเล่าในประวัติศาสตร์ชาติเกลือแล้วกัน มีเรื่องเล่าเยอะมาก
よこしまなるものを
อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะ ก็ตัวสเตล่าเนี่ย เป็นตัวละครที่ฮิวได้ในช่วงแรกของเกมนะ เพราะที่เหลือไม่มันฮิวไม่ได้ ยกเว้นจะคุณจะปั้นฟาร์มี่3ดาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย หรือต้องใช้ตัว รัฐมนตรีของเรกูรุสมาปั้นอีกทีอ่ะ ประมาณนั้นน่ะ โอเค วันนี้เราจะ buff ก่อนนะฮะ แล้วก็ ตีไป
援護します。
ข้อดีของสเตล่าร่างเนี้ย มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งคือใช้แต้มถ้าไม่ตายน้อยมาก ใช้แต้มธาตุน้ำแค่6แต้มเองนะ ก็จะสามารถใช้ ถ้าไม่ตายได้แหละ ผมมองว่าเอามาฟาร์มได้ เพราะว่าตัวละครที่ ใช้ถ้าไม่ตายแค่6แต้มเนี่ย จะเอามาฟาร์มได้เร็ว
なるものを退けよ。アリエス・スターライト。
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเล่นตัวสเตล่ามารีนะ อันนี้คือชื่อเต็มนะ แต่ผมขอเรียกสเตล่าปกติแล้วกัน สเตล่า EP ที่1 เพราะในเกมเนี้ยสเตล่าจะมี2ร่าง จริงๆมี8ร่างนะ แต่ ผมขออธิบายเป็นสเตล่า EP ที่1กับ EP ที่2แล้วกัน ถ้าจะให้พูดตรงๆคือร่างเด็กกับร่างผู้ใหญ่อะ <laughs> ประมาณนั้นแหละ มันก็จะมีร่างสมัยเด็กอีกทีนึง โอ้โหวุ่นวายมากตัวสเตล่า
しに行きましょう。
ถ้าเกิดใครสะสมตัวละครมาถึง จุดเดียวกับผมเนี่ย ก็จะมีสเตล่าครบ8ร่างนะฮะ เดี๋ยว เราไปที่ เปลี่ยนสายนะฮะ
しっかり鍛えてみんなで強くなろうね。
เราไปที่เปลี่ยนสาย เผื่อหลายคนอาจจะไม่เชื่อนะว่าสเตล่ามีกี่ร่าง มีถ้าเอาตัวละครจริงๆนะ มีทั้งหมด8ร่างอ่ะ เดี๋ยว เนี่ย <laughs> มีทั้งหมด8ร่าง ก็คือมีร่าง EP ที่1 มีร่างปีใหม่ใช่ไหม มีร่างว่ายน้ำมีร่าง EX แล้วก็มีร่างเด็ก ร่าง EP ที่2 ร่าง EP ที่2 ไอดอล แล้วก็มีร่าง วาเลนไทน์ วาเลนไทน์เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละคร EP ที่1ด้วยซ้ำอ่ะ ผมว่าไม่มี skill แจกโล่อันนี้น่าแปลกใจมากๆ ผมว่าต้องรอปรับสมดุลแหละ แต่ว่าตัวละครนี้ก็โกงอยู่แล้วนะ อ่ะ เรามาดูสเตล่า EP ที่1กัน อันนี้ก็จะเป็นร่างแบบ สมัยก่อนแหละ ก็จะมีร่างต้นใช่ไหม แล้วก็ร่างรอที่เหมือนอัศวินศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็จะมีร่างที่เป็น ขนนกดำนะฮะ ซึ่งร่างคาออสเนี่ยจะดูมีความมั่นใจกว่านิดนึง ส่วนร่างรอเนี่ยก็จะดูมีความกล้ามากกว่าละมั้งนะ ทีนี้เรามาดูแต่ละ type กัน ถ้าเป็นสายรอเนี่ยจะเป็น type ความเร็ว ก็จะมี speed สูงกว่านิดนึง speed 659 ก็ถือว่าไม่ได้ช้านะ ไม่ได้ช้าแล้วก็ไม่ได้เร็วไปนะฮะ ปานกลางปานกลาง แต่ว่าถ้าเป็นกรณีของร่างคาออสเนี่ยจะเป็นค่าต้านทานนะ อันนี้ผมว่า status ดูดีมากๆเลยนะ เพราะว่า มีค่าพลังป้องกัน 722 เนี่ย ก็ถือว่า สูง ในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เยอะ มี speed ที่ 619 ก็ไม่ได้แย่นะฮะ มีพลังโจมตี 660 ก็พอตีได้นะฮะ แล้วก็มีเลือดประมาณ 38,000 อันนี้ถ้ารวมมักหรือว่า IDOLA มักด้วยก็คงจะเลือดเยอะประมาณ 40,000 กว่า ประมาณ 40,000 กว่าก็ไม่ได้แย่นะฮะ ทีนี้เรามาดู ร่างรอแล้วกัน เพราะว่าผมมีทั้งสองร่างอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องกลัวคลิปนี้จะจบเร็วมากๆ ผมได้เตรียมตัวละครไว้แล้ว
しっかり鍛えて
แค่มาอธิบายว่าแต่ละไทป์เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ
みんなで強くなろうね。さあ、戦場に舞い降りましょう。
ด่านที่เราจะเล่นเนี่ย เราจะมาเล่นด่านสมุด80 นะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยตัวละคร EP ที่1 เวลาผมทำรีวิวสมัยก่อนนะ สมัยยุคบุกเบิกเลยที่ผมทำเนี่ย ก็ตัวละครเนี่ยมันจะลง 80 ไม่ไหวนะ เพราะว่า damage ไม่พอบวกกับ เลือดมันเยอะ เลือดศัตรูมันเยอะ แต่ตอนนี้ตัวสเตล่าสบายๆนะฮะ เพราะว่า status สูงกว่า EP ที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะฮะ สูงกว่าเดิมเยอะบอกเลย แต่เสียดายผมไม่ได้ capture status สมัยก่อนไว้นะฮะ แต่ผมจำได้ว่าประมาณ 500 กว่านะฮะ ทีนี้เราจะมาดูการโจมตีธรรมดากัน มันก็จะเหมือนเดิมมั้ง อ่ะ เรามาดูกัน เหมือนเดิมนะฮะ
聖なる光よ。
เรามาใช้ skill ที่ 1 กัน skill ที่ 1 เป็น Twinkle Blaster ท้ายความเร็วก็ของสายรอ เป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยว ก็จะเหมือนเดิมนะ โจมตี 2 ครั้ง ถ้ามีแต้มธาตุน้ำมากกว่า 5 แต้มหมายถึงตัวสเตล่านะ โอเค เรามาลองใช้กัน
そこでもう一つ。
80,000 เอ้ย 8,000 แล้วก็ 3,000 เนาะ อันนี้ผมมองว่าเขาเนี่ย ไม่ได้ปรับ damage ครั้งที่ 2 แน่เลยวะ ตามหลักแล้วมันต้อง damage ประมาณ 8,000 2 ทิศ ไม่รู้ดิ อันนี้คือผมคำนวณเล่นๆนะ เอาเป็นว่าเราจะมาใช้ skill ที่ 2 กัน ชิปต้าดีบันนะ ก็จะเป็น อันนี้เป็น Easter egg นะ ชิปต้าดีบันเนี่ยมันเป็น Photon Technic ของเกม Phantasy Star Online 2 นะ มันก็จะเป็นเว็บเสริมพลังโจมตีป้องกันมีแค่นั้นแหละในเกม แต่ว่าใน IDOLA เนี่ยเขาปรับปรุงให้ดีขึ้น ก็คือจะมีเริ่มเพิ่มพลังโจมตีป้องกัน 25% 2 turn นะ แล้วก็มีแจกโล่การรับ buff เสริมให้ 1 เป้าหมายนะฮะ แล้วก็ ลด damage ที่ได้จากการ โดนโจมตีแบบ resist เกมเนี้ยมันจะมีการโดนโจมตีแบบ วิทแล้วก็ resist วิทนี่คือเราโดนโจมตีชนะธาตุนะ ก็อย่างเช่น ตัวสเตล่าเป็นธาตุน้ำใช่ไหม ถ้าโดน ธาตุลมตีอ่ะมันก็จะโดนแรงขึ้น แต่ในกรณีของ resist เนี่ยก็คือตัวสเตล่าถ้าโดนโจมตีด้วยธาตุไฟอ่ะมันก็จะโดนเบาลง ซึ่งไอ้ buff อันเนี้ยคือโดน damage resist เบาลง 20% เนี่ย ก็คือจะโดนธาตุไฟตีเบาลงอีก 20% นั่นเองนะฮะ อันนี้ถามหลายคนอาจจะมองว่าไม่ค่อยมีประโยชน์ ตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีประโยชน์ในการลงหอคอยครับ เพราะว่า หอคอยเนี่ยศัตรูที่เป็นธาตุไฟอ่ะตีเข้าธาตุน้ำเนี่ย ก็เยอะนะฮะ แรงด้วยนะฮะ ถ้าใครได้ดูหอคอยธาตุไฟที่ผมลงเนี่ย ขนาดตัวละครธาตุลมมันยังตีผมเกือบครึ่งหลอดนะฮะ ก็จะประมาณนี้ เรามา buff ให้ตัวสเตล่ากัน
清らかな祝福を。
จริงๆผมค่อนข้างชอบตัวละคร EP ที่ 1 ตรงที่มีครบทุกร่างนะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความเป็นธรรมชาติอาจจะมีน้อยกว่า โอเค เราจะตีธรรมดาไปแล้วกัน หรือใช้ skill ที่ 1 ไปเลยวะ skill ที่ 2 ของไอ้นี่ไปเลย จะได้เก็บไวๆ
美しき死よ。
โอเค มา อันนี้ก็จะเป็นเว็บที่2เดี๋ยวเราจะใช้ ถ้าไม่ตายกัน ถ้าไม่ตายเนี่ยจะมีชื่อว่าHoly Impact นะ ก็จะเป็นถ้าไม่ตายโจมตีทุกตัว โจมตีด้วยความแรง 520 ก็ถือว่าแรงนะ แล้วก็ skill นี้เนี่ย ถ้าไม่ตายนี้เนี่ยจะทำการ heal ให้ทุกคนด้วยความแรง 200 อันนี้ดีกว่าร่างต้น 50 แต้มเลยนะ แล้วก็แจกโล่กันสถานะ แล้วก็โล่กัน debuff 2 turn อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีนะ เพราะว่าตัวละครที่แจกโล่ทั้ง2อย่าง ในเวลาเดียวกันไม่ค่อยมี ส่วนมากในตอนนี้ตัวละครที่เป็น meta นะ จะมีแค่แจกแบบประมาณว่าล้าง debuff แล้วก็แจกโล่ debuff นะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบนั้นมากกว่า อันนี้ก็ถือว่าครบเครื่องอยู่นะ แต่แค่อาจจะไม่ได้มีล้างสถานะผิดปกติและล้าง debuff เฉยๆนะฮะ
活動の準備は整いました。
เรามาลุยกัน Holy Impact
私はもう迷わない。私なら飛べる。ホーリーインパクト。
150,000ถือว่าแรงอยู่นะ 150,000ต้องคิดเผื่อว่าโจมตีธาตุไฟแรงเท่าไหร่ใช่ไหม ตอนนี้ buff เหลือเท่าไหร่ เหลืออีก turn ปะ โอ้ย เสียดายนะ เดี๋ยวต้องเก็บแต้มก่อน skill อาจจะไม่ได้ใช้นะ เดี๋ยวเราจะใช้ buff เกลด้าแล้วกัน จะได้ไม่ตาย เราจะทดลอง damage pure ๆ โอเค
聖なる光よ。活動の準備は整います。
มา ใช้ damage pure ๆกัน ถ้าเกิดไม่ได้เพิ่มพลังโจมตี 25% เนี่ย มันจะเท่าไหร่
もう迷わない。私なら飛べる。
อ้อ ผมลืมบอกไปเรื่อง ไอ้ที่ทำให้ตายร่างต้นใช้แค่6แต้มอ่ะ เพราะว่าอาวุธ unique weapon หน้าร้อนนะ เพราะว่าอาวุธสเตล่าเนี่ยค่อนข้างโกงตรงที่มันลดแต้มธาตุทุกอย่างของตัวสเตล่าลดไป1แต้มอ่ะ ผมมองว่าแม่งสเตล่าตอนนี้คือ OP มากๆเลย และยิ่งเป็นคนเล่นเก่าๆอ่ะ มันจะมี2อาวุธไง เพราะฉะนั้นเนี่ยคือบันเทิงอ่ะ บอกเลย ก็จะประมาณนี้ ความแรงเท่าไหร่วะลืมดู 20,000 ป่ะ น่าจะประมาณ 20,000 30,000 โอเค เดี๋ยวเราจะมาลุยร่างคาออสกัน ร่างคาออสนี่ผมเตรียมไว้แล้วนะฮะ ร่างคาออสก็จะเป็นร่างนี้นะฮะ ร่างนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีชิปต้าดีบันเนี่ย แต่มันมีข้อดีอย่างอื่นเพิ่มเติมมาแทนนะฮะ เดี๋ยวไว้อธิบายในช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ เพราะงั้นเราจะตีธรรมดาเก็บแต้มก่อน
まだまだ。闘士として。
นี่ skill โจมตีทุกตัวเหรอ ลองไอ้นี่แล้วกัน
力をここに。
คือตัวเนี้ยมันจะมีข้อเสียอยู่อย่างคือต้องใช้ถ้าไม่ตายก่อนถึงจะโจมตีแรงนะ เพราะว่าถ้าไม่ตายของ ตัวสเตล่าคาออสเนี่ย มันจะมีชื่อว่า Northern Light Spark นะ ก็คือแสงดาวเหนืออะไรสักอย่างนะฮะNorthern Light Spark เนี่ยก็จะเป็นถ้าไม่ตายโจมตีทุกตัวความแรง 520 520 เนี่ยก็แรงเท่ากับร่างรอเลยนะ คิวด้วยความแรง 190 นะฮะ ก็จะคิวเบากว่านิดหนึ่ง แต่เพิ่มพลังโจมตีทั้งปาร์ตี้ 30% 3 turn ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ เป็นตัวที่โจมตีแล้วได้ทำให้ตายเลย เอ้ยโจมตีด้วยทำให้ตายแล้วเนี่ย จะ buff ให้เพื่อน ก็ถือว่า เป็นตัวที่เอามาแทนแอสเทียได้นะฮะ
漆黒の闇に
ในกรณีที่คุณไม่อยากเอาแอสเทียมาใช้ทำให้ตายเพื่อ รอดตาย แต่ใช้แค่เป็นทำให้ตายเพื่อเพิ่ม damage แทนก็ดีนะ ถือว่าใช้ได้อยู่
ノ
ความแรง 80,000 อ้าว เมื่อกี้ผมเผลอกด skip เหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกดใหม่อีกรอบแล้วกัน เราก็จะตีธรรมดาไป โอเค เดี๋ยวเราลองใช้ อันนี้มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย แป๊บนึงนะ ตัวหนังสือมันตัวเล็กลงหรือเปล่าวะ อ่าน Equilate Stroke โอ้ มันอ่านเงี้ยเหรอ Equilate Stroke ก็จะเป็น skill โจมตีทุกตัวนะฮะ เป็น skill ปีกขาวก็จะออกตัวไวกว่า skill ปกตินะ จะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยมีโอกาสติด Elemental Hall 50% Elemental Hall เนี่ยจะเป็น debuff ที่ว่าจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยไม่ได้รับแต้มธาตุจากการโจมตีนะฮะ คือว่าเกมนี้เนี่ยการที่เราจะได้แต้มธาตุได้นั้นเนี่ยเราต้องโจมตีอีกฝ่ายให้ได้แค่นั้นเอง ถ้าเราไม่ได้โจมตีแต้มธาตุก็ไม่เพิ่มนะฮะ ยกเว้นแต่ว่าคุณจะมี buff Elemental Convert ก็คือเราโดนตีปุ๊บเราได้แต้มธาตุตามที่มันกำหนดไว้นะฮะ หรือว่าจะมีตัวละครที่ปั๊มแต้มธาตุได้อะไรอย่างเงี้ย คืออีกมันนั่นก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง
これが白陽の力です。
ก็เป็นท่าที่เอาไว้ฟาร์มได้ cooldown เท่าไหร่ cooldown ประมาณ
あげるわ。
cooldown เท่าไหร่วะ5 turn เหรอ5 turn ก็ ไม่ได้แย่นะ ถือว่าไม่ได้แย่
まだまだ。
โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูถ้าไม่ตายกันอีกรอบนะฮะ หรือว่าเราจะใช้นี่ไปเลย เอ้ย เราใช้ทำให้ตายไปก็ได้ เพราะว่า skill ที่1มันก็เหมือนกันอ่ะ
力を
ก็คือโจมตี เบิ้ล1โจมตีเบิ้ล2ครั้ง ถ้า มีแต้มธาตุน้ำนะฮะ เราจะดูทำให้ตายอีกรอบ เอาใหม่อีกรอบแล้วกัน มา
漆黒の闇にあってこそ光はまばゆく尊い。ノーザンライトスパーク。
อันนี้เป็นแบบคลิปเดียวนะ ถ้าเป็นไอ้ Not
あなたのため の勝利。
Holy Impact เนี่ยมันจะหลายฮิตใช่ไหม มันก็เลยอาจจะดูเยอะ แต่อันนี้มันดูเป็นฮิตเดียวมันก็อาจจะ ดูเบาๆ แต่จริงๆแรงนะ 40,000 ถือว่าแรงใช้ได้อยู่ ในกรณีที่เป็นถ้าไม่ตายหมู่แล้วเนี่ย เอาจริงๆผมมองในเชิงที่ลองใช้งานมาหลายรอบแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่
邪魔者は消すわ。
ปรับปรุงได้ดี คือเอามาใช้งานได้เลย คือผู้เล่นมือใหม่ได้มาเนี่ย คือเอามาเล่นเนื้อเรื่องก็ได้อะเอามาลง arena ก็ยังพอไหวนะฮะ ยังพอไหวแต่ว่า
今日は誰を鍛えるの？
ถ้าเกิดจะให้มาลง arena ในเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย ผมมองว่ามัน <laughs> น่าจะดูเดือดเกินไปอะ เพราะว่าตอนนี้ arena ตอนนี้มันเป็น arena SP ธาตุไฟอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเอาธาตุน้ำไปอาจจะได้เปรียบก็ได้นะ แต่ว่าเราก็จะไม่ได้แต้มโบนัสเพิ่มแค่นั้นเอง อ่ะเรามาดูข้อดีของตัวนี้กัน ข้อดีเนี่ยคือผู้เล่นมือใหม่ได้มาคือเอามาเล่นได้เลย เพราะว่า status ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ อย่างเห็นได้ชัดนะฮะ ไม่ใช่ status แบบไก่กานะฮะ ในช่วงแรกของเกมเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะประมาณ100หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูนี่ก็ได้200อันนี้นี่คือเยอะกว่าเดิมนะ ถ้าเป็นช่วงแรกของเกมอ่ะ ผมจำได้ว่าประมาณ101นะ ประมาณ100กว่าได้มั้ง ก็ เอาเป็นว่าเนี่ย คือดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ ในตอนแรกผมค่อนข้างผิดหวังตัวนี้นะ เพราะว่า ผมนึกว่าเขาจะปรับเป็น skill buff เนี่ย เป็น skill ให้ประมาณแบบให้ทางปาร์ตี้อ่ะ มันจะได้แจกโล่ให้ทุกคนถูกต้องไหม แต่ว่าพอลองใช้จริงๆเนี่ย ถ้าเราไม่มองเรื่องโล่นะ เราได้ heal เด้งประมาณ 10% ถ้าจับคู่กับแอสเทียเนี่ย มันก็จะ heal เด้งอีก 10% เหมือนกัน ก็คือจะได้ heal เด้ง2ต่อ ก็ถือว่าดีนะ ถือว่าดีใช้ได้ ส่วนร่างรอเนี่ย ก็จะเป็นตัวละครที่ เอามาลงหอคอยได้ ในกรณีที่เราลงหอคอยธาตุน้ำนะ เพราะว่าตัวละครธาตุไฟหรือว่าบอสธาตุไฟในหอคอยแม่งตีแรงมากๆ คือตีแรง มากๆอ่ะ แบบ โดนทำให้ตายทีเนี่ย ปกติแล้วเลือดเราอ่ะอาจจะไม่ได้โดนลดเยอะหรอก แต่ว่าตอนเนี้ยโคตรเยอะนะฮะ ไม่เชื่อไปดูคลิปลงหอคอยก็ได้ไอ้ธาตุไฟอ่ะ dungeon ธาตุไฟ ชั้น10เนี่ยขนาดผมเตรียมตัวละครแบบโหดๆไปนะ ยังเกือบตายนะฮะ ส่วนร่างคาออสเนี่ยคือตอนแรกผมมองว่าคือในคำอธิบาย patch 2.8.0 เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าคาออสปรับปรุงอะไรนะฮะ ก็เลยงงว่าอ้าวแล้วคาออสคือไม่ได้ปรับอะไรเลยเหรอ จริงๆมีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยเขา อธิบายว่า ถ้าไม่ตายของนางปรับดีขึ้นเยอะ เพราะว่าถ้าไม่ตายของนางเมื่อก่อนเนี่ยมันเพิ่มแค่พลังโจมตี 10% ซึ่งผมก็มองว่า เป็นไปได้ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยการเพิ่มพลังโจมตีประมาณ 10% 15% ถือว่าเยอะมากๆนะฮะ แต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยคือไอ้พวกที่เพิ่ม 10% 15% เนี่ยถือว่าน้อยมากๆนะฮะ ตอนนี้คือไม่พอยัง เต็มที่ในตอนนี้นะ การจะเพิ่มพลังโจมตีอะไรพวกเนี้ยอย่างต่ำต้อง 20% นะฮะ 20% ถือว่าดี แต่ว่าถ้าเกิด 15% ถามว่า แล้วมันแถมอย่างอื่น มันก็โอเคแหละ แต่ว่าอันเนี้ย เพิ่มพลังโจมตี 30% แล้วก็ฮิวให้ด้วย ถือว่าโอเคนะ เอามาลง arena ได้ คือสมมุติเราเล่นทีมรอเป็นหลักใช่ไหม แล้วเวลาเราสลับทีมปุ๊บเนี่ย สลับทีมเป็นคาออส แล้วก็เปิดฉากทำให้ตายของสเตล่า แล้วก็เปิดฉากทำให้ตายที่เหลือ ถ้าไม่ตายสเตล่ามันออกตัวไวก่อน คนที่เหลือก็จะได้ buff พลังโจมตี 30% ทุกคน ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เหลือก็จะตัวคนที่เหลือเนี่ยจะโจมตีแรงขึ้นอีก 30% ก็ถือว่าเป็น combo ที่น่าใช้ได้นะ แต่ว่าประเด็นคือ speed ของตัวเนี้ย 619 แล้วถ้าไม่ตายของตัวเนี้ย มันไม่ได้เป็นถ้าไม่ตายพวกปีกขาวอ่ะ ไม่ได้เป็นถ้าไม่ตายออกตัวไว ก็อาจจะต้องมาลุ้นว่า เฮ้ย ใครจะออกตัวก่อนวะ <laughs> อะไรแบบเนี้ย ต้องมาทดลองอีกทีว่าต้องเล่น combo แบบไหนถึงจะ work นะฮะ หรืออาจจะแบบนี้ก็ได้แบบ สลับทีมใช้ถ้าไม่ตายสเตล่า แล้วตัวที่เหลืออย่าเพิ่งใช้ถ้าไม่ตาย ใช้ใน turn ถัดไปอ่ะ แล้วค่อยใช้ถ้าไม่ตายที่เหลือทั้งหมด ก็ได้นะ ก็ถือว่าดี ผมมองว่าเป็นตัวละครที่ผู้เล่นมือใหม่เอามาเล่นได้สนุกอ่ะ เอามาเล่นได้โอเคเลย แล้วก็เอามาลงหอคอยลงคอนเทนต์อื่นได้นะฮะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับตัวละครสเตล่านางเอก EP ที่1นะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ